แจ้งข่าวดีและข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ รอประกาศอย่างเป็นทางการ Esan Zap นำข้อมูลข่าวสารข่าวดีมาฝากแล้วค่ะสำหรับการรับเงินชาวนานะคะสำหรับโครงการประกันรายได้จ่ายเงินชดเชยงวดที่ 2 งวดที่ 3 และงวดที่ 4 กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในประกาศออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรสื่อประชาสัมพันธ์แล้วค่ะ และคาดว่าจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวที่แจ้งทะเบียนเก็บเกี่ยวตามช่วงวันเวลานะคะ ได้ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นี้ ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศก็ถือว่าได้รับคำยืนยันจากกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในชัดเจนแล้วนะคะ ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับในส่วนของราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 2 งวดที่ 3 และงวดที่ 4 ค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายครั้งนี้นะคะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะคะ ออกมาให้ข้อมูลข่าวสารว่าน่าจะโอนเงินได้ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ซึ่ง Esan Zap ขอความชัดเจนก่อนที่จะมานำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบกลัวคาดเคลื่อนแล้วก็เลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ซึ่งล่าสุดค่ะ กระทรวงพาณิชย์นะคะ โดยกรมการค้าภายในเนี่ยแหละค่ะ ได้มีการเคาะจ่ายเงินส่วนต่างข้าวงวดที่ 1 งวดที่ 2 และงวดที่ 3 รวดเดียวนะคะ ทั้งหมด 5 ชนิดค่ะ ซึ่งการจ่ายเงินชดเชยในครั้งนี้จะจ่ายติดต่อกัน 4 งวดเลยนะคะ และเผยว่าข้าวเปลือกเหนียวรับสูงสุดตามด้วยข้าวเปลือกหอมมะลิ และก็ข้าวเปลือกเจ้าค่ะ โดยจะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวภายหลังที่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ ซึ่งข้อมูลข่าวสารล่าสุดอัปเดตจากกรมการค้าภายในนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมค่ะ อธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะประธานคณะกรรมการกำกับดูแล แล้วก็กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว เปิดเผยเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งตรงกับวันศุกร์ได้มีการอนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงชดเชยส่วนต่างข้าวนะคะ รอบที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่ 3 และงวดที่ 4 โดยมีมติจ่ายเงินส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะคะ 15 ตุลาคม 2564 ถึง 21 ตุลาคม 2564 ค่ะสำหรับงวดที่ 2 งวดที่ 3 ก็คือเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยว 22 ตุลาคม 2564 ถึง 28 ตุลาคม 2564 และงวดที่ 4 ค่ะคุณผู้ชม 29 ตุลาคม 2564 ถึง 4 พฤศจิกายน 2564 จำนวนทั้งหมดข้าว 5 ชนิด พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างช่วงดังกล่าวที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้นะคะ เตรียมรับเงินค่ะ ทั้งนี้นะคะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมยังกล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการเกษตรกรที่จะได้รับเงินชดเชยในโครงการประกันรายได้ปี 3 นะคะ ยึดหลักการเช่นเดิมนะคะ โดยธนาคารธกสนะคะ จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรภายใน 3 วันทำการ หลังจากที่ได้มีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงสำหรับการจ่ายเงินในครั้งนี้นะคะธกสจะโอนเงินส่วนต่างงวดที่ 2 งวดที่ 3 และงวดที่ 4 ซึ่งคาดว่าน่าจะโอนได้ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นำข้อมูลข่าวสารข่าวด่วนเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปต่อไปนะคะว่าแต่ละงวดงวด 2 งวด 3 และงวด 4 ชนิดข้าวไหนคำนวณออกมาอย่างไรพี่น้องเกษตรกรจะได้รับเงินแบบไหนคะคลิปนี้นะคะ แจ้งข่าวดีบอกคุณผู้ชมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ